望你余生涉水而去的孤独。
เฮ้ย หากอาจารย์ไม่บาดเจ็บ ข้าออกไปก่อนนะ
เอาของวางไว้
อืม ทราบแล้ว
เป็นอะไรไป
ข้าไม่เป็นไรอาจารย์ ข้าออกไปก่อนนะ เฮ้ย อาจารย์ท่านดูสิงานโคมไฟปีนี้ก็ยังเป็นข้าที่อยู่กับท่าน หยกประดับสองชิ้นนี้ทำมาจากหยกก้อนเดียวกันความหมายคืออยู่ด้วยกันตลอดไปไม่พรากไม่จากกัน ท่านกับข้าคนละชิ้นเป็นนิมิตหมายอันดียิ่ง
ต่อไปทุกเทศกาลโคมไฟข้าจะอยู่เป็นเพื่อนเจ้า
เฮ้ย ฝันแน่ๆ ตามมาถึงนี่อีก ฮะ ร้อนมาก เฮ้ย โอ้ยเป็นเอามาก ข้าจะไปคัดคัมภีร์100 จบเดี๋ยวนี้ ไม่200 จบ ข้าจะไปเดี๋ยวนี้
ไห่ซื่อจะมานี่
อาจารย์ อาจารย์อรุณสวัสดิ์
ทำไมเป็นเจ้าจัดการอาหารเช้า ไห่ซื่อล่ะ
เขาบอกว่าไม่กินอาหารเช้าตั้งแต่เช้าตรู่ก็ขังตัวเองอยู่ในห้องตำราแบบนั้นเน่ะ
ตอนเช้าจะไม่กินได้ยังไง เรียกเขาเข้ามา
ขอรับ
ช่างเถอะ พวกเรากินกันก่อน
ฝ่าบาท